ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tul NT นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวกิจสงกรานต์เลยเพิ่งมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับระยะเวลากิจกรรมก็จะตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายนถึง สิบหก เมษายนนะครับ เราก็มาดูว่ามีอะไรบ้าง แต่ว่าเท่าที่ดูคร่าวๆแล้วมันก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะ แต่มันก็ถือว่าเป็นกิจกรรมเสริมจากที่เคยมีมาละกัน อ่ะ มาดู ล็อกอินก็ตามปกติเลยนะครับ ปกติก็จะล็อกอินแบบนี้แหละ หนังสือการ์ดอนสิบ หลังจากล็อกอินห้าวันก็ <laughs> ให้น้อยเหลือเกิน วี ไอ พี รับเพิ่ม ถ้า วี ไอ พี เป็น วี ไอ พี หนึ่ง ก็จะได้เพิ่มนะครับ ก็จะได้เป็น ยี่สิบ หนังสือการ์ดอนก็ไม่มีอะไรเลย แค่ ยี่สิบ เองน้อยมาก อันที่สองวงล้อนำโชค สะสมเติมครบ สองร้อย เพชรจะมีโอกาสได้หมุนหนึ่งครั้ง อันนี้ก็บอกเลยนะครับ ไม่แนะนำถ้าจะเติมมาเพื่อที่จะสุ่มแค่วงล้อนี้คือไม่แนะนำเลย โอกาสออกหมาแดงอ่ะคือน้อยมาก อย่าไปหวังเลย อยากให้คุณมองเป็นกิจกรรมรองมากกว่า ถ้าคุณจะมาสุ่มวงล้อนี้นะ แบบว่าคุณเติมวันศุกร์ มันจะมีกิจกรรมไม่ปะทองก็ตัวสวนมาที่มันจะให้เติมเพชรแล้วมันจะสุ่มเพชรได้เยอะๆนะ อันนั้นอยากให้มองเป็นกิจกรรมหลักแล้ว ส่วนวงล้อนำโชคนี้ให้เป็นกิจกรรมเสริมแทนนะครับ แต่ถ้าคุณจะเติมเพื่อที่จะเอาหมาแดงอะไปเติมกิจกรรมหลักเติม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วมันจะได้หมาแดงร่าง master นะ อันนั้นจะคุ้มกว่ามากนะครับ อันนี้คือคุณเติมไปคุณก็สุ่มไปไม่ได้การันตีว่าคุณจะได้หมาแดง โอกาสคือน้อยมาก ดังนั้นก็เอาจริงๆมองว่าเป็นกิจกรรมเสริมเถอะ เออ อย่า อย่าคาดหวังเลยกับหมา โอกาสมันน้อย อันนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นสนุกกับการเป่ายิงฉุบ ก็เล่นเกมเป่ายิงฉุบซีรอบซินเทีย ผู้เล่นสามารถเลือกได้สุ่มหรือเพื่อเลือกล็อกกรรไกรกระดาษหลังเลือกก็เหมือนเป็นกิจกรรมเป่ายิงฉุบแหละ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเข้าเกมแล้วก็ไปใช้เพชรให้ดู ตอนนี้เราก็จะอ่านคร่าวๆกันก่อน เพราะว่าก็ยังงงๆอยู่ว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราค่อยมาทดลองกัน ก็จำนวนการเพชรที่ใช้สูงสุดคือ ห้าสิบ ครั้ง ทุกๆ สองพัน เพชรน่ะจะได้รับการสุ่ม หนึ่ง ครั้ง ก็ ห้าสิบ คูณกับ สองพัน เพชรเท่าไหร่ แสนเพชร ก็คือแม็กซิมัมของกิจกรรมนี้ก็คือแสนเพชรนะครับ เข้าสู่ระบบ หน้ากิจกรรมทุกวันจะได้รับจำนวนการท้าทายหนึ่งครั้ง ก็เหมือนล็อกอินแล้วเราก็จะได้รับการท้าทาย แต่มันก็ให้น้อยมากอะ ถ้าเราอยากได้จริงๆ เราก็ได้จากการที่ใช้เพชรนั่นแหละ ถึงจะได้เร็วนะครับ โอ้ยเสียง แล้วก็มีกิจกรรมยินดีต้อนรับกลับมา อันนี้ก็เป็นสำหรับผู้เล่นที่ไม่ได้เรียนติดกันเป็นเวลา เจ็ด วันนะครับ ใครที่ดองไว้ก็เข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ถ้าจะให้เดาก็คือ ถ้าสมมุติว่าเลเวล เจ็ดสิบห้า ก็สามารถรับได้ของ เจ็ดสิบห้า อย่างเดียว อันอื่นก็ไม่น่าจะรับได้มั้ง ถ้าจำแบบกิจกรรมเก่าๆไม่ผิดนะ มา เดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมนี้ให้ดูกันเลย กิจกรรมเป่ายิงฉุบ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Poke Saga เป็นที่เรียบร้อยนะครับของตุนนี่สองแปดศูนย์เดี๋ยวเราจะมาใช้เพชรกันเลยตอนนี้มีทั้งหมด สามหมื่นสี่พัน กว่าเพชร แล้วตอนนี้นะเป็นกิจเป็นช่วงเวลาที่น่าใช้เพชรมากที่สุดคือผมรีบมาอัดเพื่อให้ มันยังทันกับกิจกรรมดิสกิลอยู่ ดิสกิลเป็นช่วงเวลาที่น่าใช้เพชรมากที่สุดแล้วผมเกือบใช้เพชรไปเมื่อสองวันที่แล้วแล้ว โชคดีกั้นใจไว้ทัน แต่เราต้องรีวิวนะครับแล้วก็ใช้ให้ครบเลย สามหมื่น เพชร แล้วก็จะไปสุ่มตัวกิจกรรมนั้นให้ดู จะใช้เพชรกับอะไร ง่ายๆ ดูนะครับ speed สามแสนห้าหมื่น เก้าพันแปดร้อยเจ็ด เราใช้เพชรกับการซื้อหินประดับ อยู่ในนอกของไว้ นี่ ซื้อไป หมื่นสองพัน ปึง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า speed ไว้เท่าไหร่ แล้วก็จะได้รีวิวตรงซื้อหินประดับด้วยว่ามันเด้งขึ้นเยอะไหม โอ้ไม่พอ อืม งั้นเราซื้ออันนี้แทนละกัน โอ้ยเสียดายขาดอีกนิดนึงจะได้ เวลแปดแล้วนะครับอันนี้เวลสิบเต็มแล้วเวลสิบเต็มแล้วก็จะเพิ่มอยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ส่วนเวลเจ็ดก็จะเพิ่มอยู่ที่ เก้าร้อย แปดสิบสี่ ทำไมเพิ่มน้อย ทำไมนี้เพิ่มถึง แปดพัน อันนี้ทำไมมันเพิ่มอยู่แค่ เก้าร้อย แป๊บหนึ่ง คงจะแบบเวลตันแล้วมันเด้งให้เยอะละมั้งครับแต่เราค่อยมาดูกันต่อนะครับสำหรับ อันหินเนี่ย ซื้อไม่ได้ อ่าได้อยู่ได้อยู่ โอเคมาดูกันซิว่า speed ไว้เราจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับหลังจากที่เราใช้เพชรไปถึง สามหมื่น เพชร มาดู ตอนนี้เพิ่มมาเป็น สามแสนหกหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง นะครับ ก็เพิ่มเยอะอยู่นะ เพิ่มเยอะอยู่ วันนี้ไม่ได้กดประดับขอไปกดแป๊บนึง เอาจริงๆนะถ้าแบบพลังคุณเหลือสำหรับพวกเลเวลสูงๆอ่ะ แหล่งที่ใช้พลังที่เหมาะที่สุดอ่ะคือการกดตัวน้ำยาประดับแล้วก็ไปอัพประดับ มันเพิ่มความสามารถได้เยอะมากนะครับถ้าแบบประดับคุณเลเวล สองร้อยสี่สิบกับเลเวล หนึ่งร้อยหกสิบนี่มันต่างกันมากนะคุณลองดูความสามารถ อ่ะตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในกิจกรรม เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอล็อกอินก่อน เข้ามารับ ก่อน อย่าลืมกดรับตรง วี ไอ พี นะครับถ้าสมมุติคุณมี วี ไอ พี เนาะกิจกรรมเติมเขาจะไม่ได้เติมให้ดูนะครับเพราะมันเปลืองมากเลย ตอนนี้ใช้เพชรอยู่ที่ สามหมื่นสองพันสามร้อย เพชร ก็จำนวนการท้าทายได้ สิบเจ็ด รอบ เดี๋ยวเรามาลองถูกลองผิดไปด้วยกันนะครับก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเหมือนกัน อันนี้คือรอบที่หนึ่ง อ่ะ ค้อนกรรไกรกระดาษไปค้อนกรรไกร กระดาษ อันนี้สีไปอะไรดีเอาเป็นค้อนแล้วกันลองดูก่อนนะครับเอ้ยแล้วกดท้าทายกับกดสุ่มมันต่างกันยังไง อ๋อ โอเคเข้าใจแล้วกดสุ่มก็คือมันจะ สลับตรงค้อนกรรไกรกระดาษให้เราเองเป็นแบบเราไม่ต้องมานั่งกดเองว่าเราจะเลือกค้อนกรรไกรหรือกระดาษมันจะเป็นแบบ เลือกอัตโนมัติให้เราอะประมาณนั้น เราลองค้อนกรรไกรกระดาษแล้วก็ค้อนดู มาดูซิว่าเราจะ ชนะไหมถ้าชนะจะได้บวกสองเสมอบวกหนึ่งแล้วก็แพ้เป็นศูนย์นะครับไปเลย อ่า เสมอรอบแรกเสมอรอบที่สองชนะรอบที่สามชนะรอบที่สี่เป็น บวกศูนย์นะครับก็คือแพ้ มา กดสุ่มไปเลย โอเครอบนี้ก็แพ้สองรอบแล้วก็เสมอหนึ่งรอบมีชนะหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวลองคอนทั้งหมดดู โอเคได้แค่สามแต้มแพ้ไปสองรอบเออจำนวนการท้าทายคือมันนับทั้งสี่รอบเลยนะ แล้วตรงของแรกเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดตัวโปสเตอร์โปเกมอนนี่มันคือ ของฟาร์มแล้วรูปปั้นคริสตัลก็น่าจะเป็นของฟาร์มเหมือนกัน แต่ไม่แน่ใจนะว่าเพิ่มเท่าไหร่ตัวรูปปั้นคริสตัลแต่ถ้าให้เดาจริงๆน่าจะเป็นของฟาร์มเดี๋ยวลองดูว่าเราจะถึงไหมแต่ไม่น่าถึงหรอกไป สุ่มแบบรวดเร็ว โห เออเออครั้งนี้ได้ชนะเยอะอยู่ เพื่อความรวดเร็ว เฮ้ยมันก็ได้อยู่นะห้าสิบเอ็ดรอบแล้ว แต่คิดว่าถ้าจะให้ถึงตรงสองร้อยมันใช้เท่าไหร่สองร้อยหกสิบอ่ะมันไม่น่าถึงหรอกอืมของผมสุดๆอยู่ที่เจ็ดสิบหกอ่ะสำหรับ ไอ ดี นี้นะ สามหมื่นสองพัน กว่าเพชร คือมันจะจบอยู่ที่จำนวนประมาณเจ็ดสิบหกเดี๋ยวเราไปดู ไอ ดี ตุนี่สี่ศูนย์แปดกันเลยนะครับตรงนั้นจะมีเพชรเยอะกว่านี้เราจะมาดูว่าประมาณ สามหมื่น เพชรกับ สี่หมื่น กว่าเพชรนี่มันจะได้ประมาณกี่ดอกนะครับตอนนี้ก็อยู่เจ็ดสิบหกดอก